Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวธาตุไฟด้วยนะคะ ชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ แล้วก็ชาวราศีธนู ประจำช่วงเดือนกันยายนนี้ วันนี้นะคะ กลับมาพบกันเช่นเดิมกับการส่องความรัก เรื่องราวระหว่างรักครั้งเก่าและรักครั้งใหม่นะคะ ของชาวธาตุไฟประจำช่วงเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้นเนาะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อยากให้ทุกๆท่านนั้นได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ชาวธาตุไฟนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับรักครั้งเก่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ประจำช่วงเดือนกันยายนนี้ พลังงานของคุณเนี่ยนะคะ มันมีพลังงานแห่งการวนเวียนกลับมานะ สำหรับรักครั้งเก่านะคะ หลายๆท่านนะ อาจจะมีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือปัญหาใดที่เราเคยมีเนี่ย มันมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจ กลับมาเคลียร์กัน กลับมาคุยกันด้วยเหตุด้วยผลมากขึ้น The Wheel of Fortune นะคะ มันบ่งบอกถึงหลายๆคู่เนี่ย อาจจะเจอพลังงานที่เจอคนรักเก่ากลับมา มาง้อมาขอคืนดีถึงขั้นเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งนะคะ ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ 6 ถ้วยนะ The Hermit แล้วก็4ไม้เท้าชัดเจนอยู่แล้วนะคะ พลังงานหลายๆท่านในช่วงนี้เนี่ย คุณเองก็ยังอยู่ในอดีต ระวังตัว ระวังใจอยู่ในอดีต ยังเหมือนไม่สามารถที่จะ move on ได้ หรือใจมันยังวาวุ่นอยู่กับความรักครั้งเก่านะคะ ใจยังรู้สึกไม่สามารถที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นั้นได้เนาะ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เรื่องของครอบครัววันเวลาหรือระยะเวลาที่เราคบกันมา มันทำให้คุณเองก็ยังรู้สึกดีๆต่อกันอยู่นะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์ได้แอบส่องแอบดูกันอยู่ห่างๆบ้างนะ ก่อนหน้านี้การเงียบกันไม่ได้ติดต่อกันมาเนี่ย ของคุณสองคนในเชิงชู้สาว บางทีความรู้สึกดีๆที่เรามีอยู่อะค่ะ มันก็ยัง มีความห่วงหา มีความอาลัยอาวรณ์ต่อกันนะคะ ยังไม่ลืมสถานการณ์เรื่องราวดีๆที่เราร่วมกันมาหรือว่ารู้จักกันมา แล้วก็ยังคิดว่าการกลับมาปรับความเข้าใจ การกลับมาเพื่อเยียวยาหรือรักษาใจกันเนี่ย อย่างน้อยมันก็อาจจะไปในทิศทางที่ดีกว่านะคะ หลายๆคู่เนี่ยมันมีภาระเกี่ยวข้องเกิดขึ้นเนาะ ความเป็นครอบครัวนะคะ หรือมีภาระมีหนี้สิน มีอะไรบางอย่างที่มันยากเกินกว่าที่เราสองคนเนี่ยจะตัดขาดจากกัน ก็เลยยังทำให้นะ ชาวธาตุไฟกับรักครั้งเก่ายังจะวนๆเวียนๆกันอยู่ หลายๆท่านนะคะ มีพลังงานที่เกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินนะ พฤษภกันมังกรนะคะ เด่นไปที่ชาวราศีกัน หรือกลุ่มลัคนาราศีกุมก็มีโอกาสนะคะ ที่คนเหล่านี้ที่คนรักเก่าคุณเนี่ยอาจจะอยู่ในชาวราศีนี้นะคะ ตัวเขาเองเนี่ยนะ หลายๆท่านนะคะ คนรักเก่าคุณก็อาจจะมีเกณฑ์เหมือน ไปเริ่มต้นใหม่แล้ว ระหว่างทางที่เราเลิกลากันไป มีการต่างคนต่างไปเริ่มต้นใหม่ อาจจะมีการเลิกลาเพราะปัญหามือที่3ปัญหาเรื่องครอบครัวทำให้เราสองคนเหมือนต้องได้ไกลห่างกันนะคะ แต่วันนี้เนี่ย ทั้งสองคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือว่าตัวคนรักเก่าคุณเนี่ย ก็ กลับมาอยู่ในจุดเดียวกัน ในจุดที่เราสองคนยังคิดถึงความรู้สึกเป้าหมายปลายทางของคุณทั้งคู่มันยังตรงกัน หลายๆท่านนะคะ ยังจะมีเกณฑ์ได้กลับมาปรับความเข้าใจกลับมาพูดคุยนะคะ ความเป็นครอบครัว การเป็นคนรัก การเป็นคู่ชีวิตเนี่ย มันยังมีความผูกพันอยู่ในตัวของคุณทั้งคู่อยู่ อาจจะเห็นการวนเวียน อยากที่จะกลับมาขอคืนดี อยากที่จะกลับมาพูดคุยด้วย บางคนก็มีโอกาสได้กลับมาพูดกับรักครั้งเก่า คนคุยเก่า คนที่เราอาจจะเคยห่างหายกันไปนาน มาในวันนี้นะคะ เราก็ได้กลับมาเหมือนรู้จักกันเพิ่ม ทั้งสองคนนะคะ ตัวคุณเองแล้วก็ตัวคนรักเก่าที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย มันก็มีความจริงใจต่อกันนะคะ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะถึงขั้นได้มาพัฒนาความสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้ง กลับมาลงเอยกันใหม่อีกครั้งก็เป็นไปได้นะคะ หลายๆท่านมันยังอยู่ในความทรงจำดีๆเนาะ บางท่านเนี่ยมันห่างไกลกันมากๆ ไกลกันจนเกินกว่าที่เราจะกลับมารักกันได้ แต่ความมีเยื่อใย นะคะ ความอาลัยอาวรณ์ ความห่วงหา ความห่วงใยมันยังอยู่ในใจของคุณทั้งคู่นะคะ ถึงจะมีการไปเริ่มต้นใหม่แล้ว บางคู่เนี่ยอาจจะต่างฝ่ายต่างไปมีคนใหม่แล้วนะคะ แต่เราก็ยังสามารถที่จะกลับมาคุยกันในฐานะเพื่อน ในฐานะคนหนึ่งที่เคยรู้ใจแล้วเป็นคนพิเศษ ก็มีแนวโน้มเนาะที่พลังงานจะไปเกี่ยวข้องกับปัญหารักครั้งเก่า หรือว่าคนรักเก่าๆในช่วงนี้นะคะ หรืออีกในหนึ่งก็บ่งบอกได้ว่าบางท่านบางคู่เนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องภาระหนี้สินนะคะ หรืออาจจะเคยมีครอบครัว มีลูก มีบุตร มีบริวาร มีภาระร่วมกันมา มันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆที่เราสองคนเนี่ยต้องมาตกลง ต้องมาคุยเคลียร์กันว่าจะแบ่งสัดแบ่งส่วนยังไง แต่การกลับมาของคุณนะคะ มันกลับมาด้วยเหตุด้วยผลและ แต่ก่อนที่เราอาจจะต่างคนต่างไปเป็นการใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งเนาะ หรือว่าการมีมือที่3เข้ามาแทรกแซง ปัญหาที่มันเป็นปัญหาละเอียดอ่อน เข้ามาแทรกแซงณวันนั้นก็อาจจะจบกันโดยที่ไม่ได้เคลียร์ จบกันไม่ดี จบกันไม่สวยนะคะ ก็ช่วงนี้ก็จะมีพลังงานคนเก่าๆกลับเข้ามาเนาะ สำหรับนะคะเรามาดูเรื่องราวระหว่างคุณกับรักครั้งใหม่กันบ้างดีกว่า ชาวธาตุไฟนะ ระหว่างคุณกับรักครั้งใหม่ประจำช่วงเดือนกันยายนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง หลายๆท่านนะ อาจจะยังไม่สามารถ move on จากรักครั้งเก่าได้ บางทีเนี่ยเหมือนเราก็ยังอยู่ในอดีต อยู่ในฝันร้าย มีบทเรียนมา เจอกับความสัมพันธ์ที่มันอาจจะไม่ได้ลงตัวในทุกๆอย่าง จนทำให้คุณเองก็ยังกลัวกับการเปิดใจ ยังรู้สึกเหมือนกับมีความสุขกับการเป็นโสดอยู่นะคะ แล้วก็ยังรู้สึกว่ายังหวงแหนความเป็นโสดด้วย ไม่ถูกใจใคร บางทีก็กลัวการซ้ำรอยเดิมนะคะ หรืออาจจะยังแอบรอคนเก่าในการกลับมา ก็เลยยังไม่ได้กล้าที่จะตัดสินใจใครแบบจริงจังเนาะ แต่ก้าวไม้เท้ามันก็บ่งบอก แต่คุณก็กำลังมองหาเพื่อนคู่คิด มองหาคนที่จะเข้ามาเหมือน เป็นที่ปรึกษาชีวิต เป็นคนคุย เป็นคนที่พอที่จะคอยให้มันหายเหงา แต่ไม่ต้องมาคาดหวัง แล้วก็ไม่ต้องการการผูกมัดมากจนเกินไป เพราะอารมณ์ในวันนี้ที่คุณเป็นอยู่เนี่ย มันยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ ตัวชาวธาตุไฟเองเนี่ย คุณก็ยังเหมือนรู้ตัว แล้วคุณยังคิดว่าการอยู่แบบที่ยังไม่ต้องผูกมัด นะคะ มันก็มีความสุข คุณอาจจะมีหลายอย่างให้ทำเนาะ บางท่านทำงานมากกว่า1อย่าง บางท่านมีภาระเยอะ ต้องจัดการปัญหาภาระทางครอบครัว หรือภาระหนี้สินที่เรามี มันก็เลยทำให้ตัวคุณเองเนี่ย ยังไม่ได้โฟกัสไปที่คู่ชีวิต แต่ก็ไม่ได้ว่าจะปิดกั้นขนาดนั้นเนาะ ก็ใครที่เข้ามาพอที่จะถูกใจก็คุยเหมือนเรียนรู้ดูใจกันนะคะ แค่คุณยังไม่ได้อยากให้ความชัดเจนกับใคร ไม่อยากให้สถานะกับใครเนาะ The Fool เนี่ยยังอยู่แบบมีความสุขอยู่นะคะ ยังไม่ได้อยากที่จะเปิดใจ แล้วก็ยังสนุกกับการคุย แบบเปรียบเทียบไป คุยแบบมีตัวเลือกไป คุยแบบไปเที่ยวได้ไปไหนมาไหนได้ โดยที่เราไม่ต้องมาแคร์ความรู้สึกแฟนนะคะ ถ้ามีแฟนมันก็จะต้องมีความเกรงใจกัน ณ วันนี้คุณมีความสุขแบบนี้นะคะ หลายๆท่านมีพลังงานของคนใกล้ชิดเข้ามาด้วยนะ เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อ คนที่อายุน้อยกว่าเนาะ คนที่อาจจะไปเจอกันจากการท่องเที่ยวการเดินทาง เจอกันจากโลกออนไลน์ก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้นะ หรือพลังงานของชาวราศีเมษ ลัคนาราศีเมษ ชาวธาตุไฟด้วยกันเองกับคุณเนี่ยแหละ ที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ คนใกล้ตัวบางทีเราก็ปรึกษาพูดคุยกันมาโดยตลอด ก็ อาจจะมีคนที่เขาคิดไม่ซื่อกับคุณคิดเกินเลยคิดพิเศษกับคุณเข้ามาในชีวิตก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะแต่คงจะยังไม่ได้เปิดใจให้กับรักครั้งใหม่แบบเต็มร้อยเนาะสำหรับใครที่ก้ำกึ่งของคำว่าโสดอยู่นะคะแต่ใครที่เปิดใจไปแล้วมีแฟนใหม่ไปแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่ารักของคุณในช่วงนี้ก็ดีมากๆนะ คนรักนะคะก็เอาอกเอาใจเอาใจใส่เป็นพิเศษแต่ตัวเราเองเนี่ยแหละชาวธาตุไฟคุณจะไปยุ่งอยู่กับอย่างอื่นคุณจะไม่ค่อยได้สนใจแฟนใหม่สักเท่าไหร่ นะคะบางท่านก็มีในเรื่องของการเดินทางมีในเรื่องของเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องการทำงานที่มันไม่ค่อยตรงเวลากันบางทีอาจจะมาเป็นอุปสรรคนิดนึงนะคะแต่ก็ยังเห็นถึงความมั่นคงบางท่านได้พูดคุยอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ การวางแผนอนาคตร่วมกันเนาะ10เหรียญการอยากทำให้ความรักเนี่ยมันมั่นคงมากกว่าเดิมก็มีเกณฑ์ที่เราจะได้พูดคุยกันเป็นกิจจลักษณะแหละแต่อยากให้ระวังนิดนึงนะคะชาวธาตุไฟความใจร้อนของคุณมันยังมีอยู่นะวันไหนที่คุณรู้สึกว่าคุณมีไฟมากๆที่คุณรู้สึกว่าคุณก็ไม่โอเคอะไรแบบนี้ก็ต้องระวังการทะเลาะการมีปากเสียงนะคะการเหมือนมีปัญหากันเรื่องจุกจิกเล็กน้อยอะไรแบบนี้ที่จะทำให้มันเป็นประเด็นเกิดขึ้นแต่อย่างน้อยมันก็จะไม่ได้เป็นประเด็นบานปลายส่วนใหญ่หากทะเลาะเนี่ยจะเป็นการทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆซะมากกว่านะคะยิ่งใครที่แบบดูใจคนใครสักคนหนึ่งอยู่เนี่ยถ้ามาจีบคุณมาเหมือน เขาเรียกว่าตามตื้อคุณมากๆเนี่ยบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่พอใจบางทีก็อาจจะมีการปฏิเสธโดยการทำร้ายความรู้สึกคนอื่นเกิดขึ้นความใจร้อนของคุณยังมีความหงุดหงิดใจอะค่ะคือเวลาที่คุณเต็มที่คุณก็เต็มที่แต่ว่าเวลาไหนที่คุณรู้สึกว่าคุณ ไม่มีอารมณ์มันก็จะมีความเหมือนกับความมีไฟความใจร้อนนิดนึงเนาะอันนี้ก็ต้องระวังนะคะส่วนรักครั้งเก่าก็ระวังเนาะถ่านไฟเก่ามันอาจจะกลับมาคุอีกครั้งหนึ่งมันมีพลังงานคนเก่าๆกลับเข้ามาในชีวิตชาวธาตุไฟแน่ๆแหละ แต่จริงๆหลายๆท่านเนี่ยตัวคุณเองก็คงจะยังเป็นความรู้สึกนึกถึงคิดถึงนะคะบางท่าน move on ได้แล้วแค่ว่ามันยังมีภาระหรือมันยังมีเรื่องให้ต้องนึกถึงกันอยู่มันก็ยังจะมาหลอกหลอนความรู้สึกคุณมากขึ้นนิดนึงเนาะในช่วงนี้บางทีก็มีการเปรียบเทียบบางทีไปฟังอะไรมาแล้วก็เอากลับมาคิดณวันที่เราอยู่กับคนรักเก่าคนนี้หรือคุยกันมีอุปสรรคมีอะไรบ้างมันก็จะเป็นช่วงที่พลังงานคนเก่าเนี่ยจะวนกลับเข้ามาในหัวคุณมากนิดนึงนะคะแต่เชื่อว่าชาวธาตุไฟคุณรับมือไหวคุณจัดการได้นะคะแค่อย่างที่บอกไปเนาะระวังอารมณ์ด้วยนะคะโอเคค่ะวันนี้ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านด้วยเนาะ สำหรับนะคะใครที่ชอบการอ่านไพ่ชอบการทำนายก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าติดตามเอาไว้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยหากนะคะต้องการดูดวงส่วนตัวก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ช่องทางรายละเอียดการติดต่อไว้ให้ด้านล่างเนาะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook หรือ Instagram ติดต่อกันเข้ามาได้ในทุกๆช่องทางวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ